ผมว่าเราน่าจะได้เห็นเอฟเฟกต์แอนิเมชันในการสุ่มได้ของ rare นะ เพราะว่ารอบนี้เราสุ่มแบบ 10 ครั้งเลย มาทุกคน 3 2 1 ไปครับผม สวัสดีครับ ขอต้อนรับคนเข้าสู่ ohbigz Channel นั่นเองนะผม และวันนี้ผมมีเกมใหม่เกมคุณภาพจะมาแนะนำกันนั่นเองนะฮะนั่นคือเกม Ni no Kuni Cross Worlds นั่นเองนะฮะ ซึ่งบอกได้เลยว่า โอ้โห ภาพโคตรสวยทุกคนห้ามพลาดเด็ดขาดนะ โดยเฉพาะแฟนคลับของ Studio of Ghibli เนี่ย ก็คือสตูดิโอสร้างอนิเมะชั้นนำของญี่ปุ่นนะฮะ รอบนี้เขามาจับมือกับ Netmarble แล้วก็ค่ายเกม Level 5 ในการสร้างเกม ซึ่งบอกได้เลยว่าบรรยากาศต่างๆธีมกลิ่นอายต่างๆเนี่ยไม่ผิดหวังแน่นอนทุกคน วันนี้ผมก็เลยจะพามาชมกับพวกระบบต่างๆ ภายในเกมนะสิ่งที่น่าสนใจแล้วแน่นอนครับผม channel ของเราเดี๋ยวตอนท้ายคลิปเนี่ยเดี๋ยวมีสุ่มกาชาล็อตใหญ่กันแน่นอนนะฮะมาไม่รอช้าครับผมเดี๋ยวเราเข้าไปดูเลยดีกว่าจัดไปฮะ โอเคครับผมแล้วนี่ก็คือหน้าต่างในการสร้างตัวละครนั่นเองนะฮะโดยของตัวผมที่สร้างไปแล้วเนี่ยก็คืออาชีพ Rogue สายธนูนั่นเองนะฮะโดยตัวละครแต่ละตัวเนี่ยก็คือจะเป็นตัวแทนของสายแต่ละอาชีพนี่ก็จะมีคุณลุงนะฮะเป็นสาย barbarian เดี๋ยวผมพาเข้าไปดูแล้วกันมา นี่ทุกคน ภาพโคตรสวยนะฮะ 60 fps ลื่นไหลสุด smooth นี่ แข็งแรงบึกบึนนะฮะ โดยตัวละครนี้จะโดดเด่นในด้านการป้องกันนะครับผมแล้วก็โจมตีด้วย ถือว่าเป็นแนวหน้าในปาร์ตี้เลยก็ว่าได้นั่นเองนะฮะ แล้วก็อาชีพต่อมาครับผมนี่จะเป็นคล้ายๆ สาวน้อยนะเป็น mage มาเดี๋ยวผมพาเข้าไปดู
一緒に行きましょう。
นี่ แม่
た
ภาพ
は
อย่างสวยทุกคน
え
เดี๋ยวผมพาเข้าไปดูในเกมแล้วกันทุกคนจะยิ่งแบบว้าวกว่านี้อีกอะ
どこへでも。
ถ้าใครแบบนึกภาพไม่ออกเนี่ยจริงๆก็คือคล้ายๆนักเวทอะมีเวทต่างๆคอยช่วยซีซีศัตรูนะฮะมีพลังโจมตีที่สูงมากคอยช่วยปาร์ตี้โจมตีแถว2อะไรประมาณนี้นะฮะใครชอบอาชีพแนวๆนี้ก็คือห้ามพลาดเด็ดขาดแล้วก็ตัวที่3ครับผมจะเป็นน้องปืนนั่นเองนะฮะน่ารักนะฮะมาเดี๋ยวเราเข้าไปดูกัน นี่ ปืนใหญ่นีโออาร์มสตรองหรือเปล่าเนี่ย <laughs> นี่แล้วก็น้องปืนเนี่ยสำหรับเกมนี้เนี่ยน้องปืนจะออกแนวแบบเป็นสาย support นะทุกคนคอยช่วยสนับสนุนปาร์ตี้มี skill heal คอยช่วยปาร์ตี้ทำ damage เล็กๆน้อยๆนะฮะอะไรประมาณนี้แล้วก็จบด้วยอาชีพสุดท้ายนะฮะนักดาบนั่นเองมาเดี๋ยวเข้าไปดูกัน นี่ก็ผม swordsman นะฮะ โอ้โหดาบเป็นเพลิง นี่แล้วก็เกมนี้เนี่ยมันจะมีเรื่องการชนะธาตุแพ้ธาตุของมอนด้วยนะ คือค่อนข้างลึกเลยแหละเรียกได้ว่า stat ค่อนข้างที่จะสมดุลนะฮะมีพลังป้องกันโจมตีเป็นตัวละครที่สมดุลมากแล้วก็แต่ละตัวละครเนี่ยสามารถตกแต่งตัวละครได้ด้วยนี่สามารถเลือกทรงผมได้ก็คือเราสามารถสร้างตัวละครที่แบบเป็น unique รูปลักษณ์ของเราได้นั่นเองนะฮะนี่สามารถเลือกชุดได้นี่ชุด barbarian ว่ะทรงผมก็สามารถเลือกสีทรงผมได้นะฮะนี่สีชมพูกดถัดไปปุ๊บจะสามารถอ๋อนี่ไงสามารถตกแต่งสีตาได้ทุกคนจริงๆมันสามารถเลือกสีตาอีกข้างได้ด้วยนี่ใช่ไหมจริงด้วยทุกคนข้างหนึ่งสีแดงข้างหนึ่งสีฟ้าพอกดถัดไปปุ๊บอันนี้จะเป็นตกแต่งใบหน้านั่นเองนะฮะเนี่ยมีรอยแผลเป็นมีหนวด โอ้โหหนวดกระจรว่ะถัดไปอีกก็จะเป็นในด้านของรูปร่างก็ถือว่าค่อนข้างที่จะโอเคเลยนะทุกคนในระบบการสร้างตัวละครเกมนี้เนี่ยก็คือเราสามารถกำหนดตัวละครของเราได้ให้แบบไม่ไปซ้ำกับคนอื่นนะเนอะสามารถตั้งค่าละเอียดได้ด้วยนี่ก็ราวๆประมาณนี้เลยนะผมสำหรับการสร้างตัวละครเนอะก็เลือกสไตล์การเล่นกับอาชีพที่ชอบแล้วกันเนอะแล้วก็กดสร้างตัวละครได้เลยมาเดี๋ยวผมพาเข้าตัวละครหลักที่ผมเลือกเลยแล้วกันเป็นตัวอาชีพ Rogue สายธนูมาลุย นี่มาแล้วครับผมภาพภายในเกมเลยนี่ประมาณนี้นะฮะทุกคนดูภาพสิเอาเรื่องว่ะผมถือว่าโอเคเลยนะผมชอบภาพแบบนี้สไตล์แบบอนิเมะนะฮะแล้วตัวละครเนี่ยก็คือแบบใครที่เป็นแฟนของจีบีเนี่ยก็คือแบบหน้าตาตัวละครแบบนี้วิวทิวทัศน์แบบนี้นี่คือแบบใช่เลยอะแล้วข้างๆนี้ก็คือมังกรน้อยนะฮะสัตว์เลี้ยงของเราสามารถช่วยเราโจมตีสามารถช่วยเรา buff ได้นี่สามารถเปลี่ยนสัตว์เลี้ยงได้ด้วยเฮ้ยอันนี้ตัวดอกทานตะวันนะโดยสัตว์เลี้ยงเนี่ยมันจะเป็นตัว Imagine นะฮะเราสามารถแบบเอามาช่วยสู้ได้สามารถเปลี่ยนได้ตลอดเวลามาเดี๋ยวผมพาไปชม gameplay คร่าวๆก่อนเลยดีกว่านี่สามารถเรียกสัตว์ขี่ได้ด้วยทุกคนแต่สัตว์ขี่ผมยังเป็นแมวยักษ์อยู่เลย <laughs> โอ้โหทุกคนดูหน้าน้องแมวดิเจอศัตรูกลุ่มแรกแล้วทุกคนเดี๋ยวผมจะยิงธนูพายุไปก่อนแล้วกันนี่หาฝนแล้วก็ยิงไปโป๊ะ อะไรประมาณนี้นะฮะนี่ skill buff โอเคนี่ก็คือ gameplay คร่าวๆแล้วผมก็คือ skill โจมตีนะฮะซึ่งบอกได้เลยว่า skill โจมตีเนี่ยมีเยอะมากทุกคนแต่ว่าอันนี้ผมยังแบบเล่นไปไม่ไกลมากยังมี skill ประมาณนี้อยู่สำหรับใครที่แบบไม่มีเวลาเล่นหรือว่าอยากจะออกไปไหนเนี่ยเราก็สามารถกด auto ไว้ได้ทุกคนนี่สามารถกด auto ได้นี่แล้วก็ปล่อยมือทุกคนมันก็จะเล่นให้เราอัตโนมัติเลยอะไรประมาณนี้นะฮะ สัตว์เลี้ยงเนี่ยก็สามารถช่วยเราโจมตีได้ทุกคนเห็นป่ะโอเคครับผมคร่าวๆก็ประมาณนี้เลยนะสำหรับ gameplay ต่างๆแล้วก็ในด้านของธาตุอาวุธที่เราใช้เนี่ยก็สามารถเปลี่ยนได้ครับผมเป็นธนูไฟธาตุไม้แล้วก็ธาตุน้ำนะฮะการโจมตีมันก็จะเปลี่ยนไปเป็นตามธาตุที่เราเลือกนั่นเองนะฮะโดยระบบเกมต่างๆเนี่ยมันก็คือเกมแบบ MMO ออกตะลุยดินแดนนะผมพัฒนาตัวละครนะฮะลงดันกับปาร์ตี้ล่าบอสกับเพื่อนอะไรประมาณนี้วันนี้ผมก็จะพามาดูระบบแบบน่าสนใจทั้งหมดเลยแล้วกันแล้วก็ซ้ายบนเนี่ยจะเป็นด้าน quest นั่นเองนะฮะเป็น quest หลักแล้วก็ quest รองต่างๆโดย quest เกมนี้เนี่ยคือง่ายมากทุกคนคือจิ้มเสร็จปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวมันจะพาเราไปทำ quest เลยอันนี้ quest ผมทำจนแบบมันสุดเพดานของ quest แล้วอะเราก็ต้องแบบไปทำ side quest นะฮะไปทำ quest รองให้เลเวลมันถึงเราถึงจะสามารถทำ quest หลักต่อได้คร่าวๆก็คือ quest ง่ายๆทุกคนก็คือคลิกปุ๊บมันก็เดินไปทำให้เลยอะไรประมาณนี้แล้วก็ในด้านของตัวละครเนี่ยผมจะพาไล่ดูทีละโหมดแล้วกันนะฮะในด้านของตัวละครเนี่ยจะมีการอัพ rank อัพคลาสนะฮะตามแต่ละเลเวลนี่ของผมยังเป็น rank 1อยู่นะฮะก็คืออย่างที่ผมบอกก็คือเราเล่นไปเรื่อยๆนะผมอัพ rank อัพ skill ตัวละครหาอาวุธเจ๋งๆมาใส่หาสัตว์เลี้ยงคู่ใจมาใช้อะไรประมาณนี้ค่อยๆเติบโตไปเรื่อยๆในด้านของ skill เนี่ยก็จะมี skill ให้ใช้แบบเยอะแยะมากมายเต็มไปหมด อันนี้คือ skill ที่มันให้มาตอนเริ่มต้นนะฮะ นี่ อะไรประมาณนี้แล้วก็อันนี้เป็น skill ulti ยิงไปข้างหน้านะฮะแล้วก็อันนี้จะเป็น skill active พิเศษก็คือ skill ที่เราสามารถหามาเรียนได้จากภายในเกมนั่นเองนะฮะ อันนี้เป็น skill buff ตอนนี้ผมยังมีแบบไม่กี่ skill อยู่อะหลายๆอันนี่คือแบบ skill เจ๋งมากเลยนะคนดูดิอันนี้คือแบบโคตรดี ไหนลองดู skill อื่นสิ นี่อะไรประมาณนี้นะฮะ แล้วก็แต่ละอันสามารถหาได้จากไหนเนี่ยคืออะไรก็ตามภายในเกมนี้ที่เราสงสัยว่ามันจะหาได้จากไหนเนี่ยเราสามารถกดดูได้จากตรงนี้เลยนี่ต้องใช้ไอ้คัมภีร์อันนี้นะฮะตำราเวท Dark Balloon เราก็สามารถกดแหล่งที่มาได้ทุก item อ่ะมันจะมีแหล่งที่มาให้เราสามารถกดดูได้นะฮะว่าเราจะหาได้จากไหนหาได้จาก Chaos Field ไอ้ Chaos Field เนี่ยคือ dungeon ที่เราไว้ปล่อย bot นะฮะเดี๋ยวผมจะแนะนำอีกทีละกันอ้อแล้วก็เกมนี้สามารถแบบเดลกันได้ด้วยนะสามารถแลกเปลี่ยนกันระหว่างผู้เล่นได้เดี๋ยวผมจะอธิบายอีกทีละกันคือระบบค่อนข้างดีเลยทุกคนคือผมมาได้ยินชื่อเสียงของเกมนี้มาสักพักแล้วนะคือต้องบอกก่อนนะของไอ้ที่ผมกำลังทดสอบอยู่ตอนนี้คือเซิร์ฟทดสอบเกมตัวจริงอ่ะยังไม่เปิดได้เข้ามาเล่นก่อนนะฮะเอามารีวิวก่อนแล้วก็อันนี้จะเป็น Passive Skill นั่นเองนะฮะ Passive Skill เราก็สามารถหามาติดตั้งได้เช่นกันแล้วก็ในด้านของพาหนะเนี่ยก็คือน้องแมวเมื่อกี้ที่ผมเอาออกมาทุกคนเห็นปะเนี่ยเจ้าน้องแมวตัวนี้ทุกคน <laughs> น้องแมวหน้ามึนตัวนี้เราก็สามารถเปลี่ยนสัตว์ขี่ได้นั่นเองนะฮะ นี่ยานพาหนะทุกคนนะน้องแมวน่ารักนะฮะนี่ตัวหุ่นแฟนคลับจีบีเนี่ยไม่ผิดหวังแน่นอนทุกคนมาเล่นเกมนี้แต่ละสิ่งแต่ละอย่างนะโอ้โหกลิ่นอายแบบมาเต็มนี่อันนี้เหมือนรถของบูมาในดราก้อนบอลเลยว่ะ <laughs> ไปดราก้อนบอลซะแล้ว นี่ตอนนี้เรามีแค่น้องแมวอยู่นะฮะแล้วก็น้องแมวเนี่ยอย่าลืมมากดขี่ด้วยนะทุกคนเพราะว่าถ้าเราไม่กดขี่มันเนี่ยมันจะไม่มีให้เลือกในตอนที่เราออกผจญภัยใน map แล้วสัตว์เลี้ยงแต่ละตัวเนี่ยก็สามารถพัฒนาได้ทุกคนเพราะว่าเวลาเราได้สัตว์ขี่ตัวดีๆมาเนี่ยมันสามารถช่วยอัพ CP หรือว่าค่า Combat Power ของเราได้เช่นกันอะไรประมาณนี้นะผมสำหรับสัตว์ขี่นะฮะแล้วก็ costume เจ๋งทุกคนเห็นป่ะเอาเรื่องมา costume เกมนี้สามารถใส่ได้แบบอิสระเลยนะฮะแล้วก็ไม่มีผลต่อ stat ด้วยก็คือเราอยากแต่งตัวยังไงก็คือได้อิสระเลยทุกคนนี่ มีชุดนะฮะนี่โอ้ชุดนี้สวยจังอะไรประมาณนี้นะฮะชุดมายากลอะไรประมาณนี้ทรงผมก็สามารถมาเปลี่ยนได้เพิ่มในเกมนะฮะแต่ว่าการเปลี่ยนทรงผมเนี่ยมันจะต้องใช้ของ craft ด้วยนะทุกคนไหนลองกดผลิตสิเนี่ยมันก็จะเขียนอยู่ว่าเราต้องใช้อะไรในการแบบ craft ทรงผมนี้ขึ้นมาบ้างอันนี้น่าจะเป็นหมวกนะฮะโอ้หมวกไก่ costume ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะเนี่ยหมวกอูดาด้าอ๋อแล้วก็ทุกคนอันนี้ผมประชาสัมพันธ์ด้วยละกันนะว่าตอนนี้เกมนี้เปิดให้ลงทะเบียนล่วงหน้ากันแล้วนี่เลยครับผมอย่าลืมไปลงทะเบียนล่วงหน้ากันด้วยเพราะว่าไอหมวกที่ผมใส่เมื่อกี้เนี่ยไอหมวกอันเนี้ยทุกคนมันจะได้จากการไปเข้าร่วมใน Discord มั้งนี่เข้าร่วม Discord ครับผมเพื่อรับหมวกอูดาด้ากับฉายาพิเศษนะฮะแล้วก็ลงทะเบียนล่วงหน้าตอนนี้ทาง App Store หรือว่า Play Store เนี่ยจะได้รับ costume ชุดสำรวจนั่นเองนะฮะอะไรประมาณนี้ยังไงก็อย่าลืมไปลงทะเบียนกันด้วยแล้วกันนะฮะแล้วก็สามารถติดตามข่าวสารของเกมได้ในทางแบบช่องทาง Official ต่างๆเลยไม่ว่าจะเป็น YouTube Discord Facebook หรือว่า Twitter นั่นเองนะฮะของฟรีห้ามพลาดเด็ดขาดโอเคเรากลับมาในเกมนะฮะอันต่อไปจะเป็นตกแต่งรูปร่างอ๋ออันนี้จะเป็นพวกแว่นต่างๆเนอะโอ้มีแว่นนินจาด้วยโอ้ตาเหลือกเลยแล้วก็อันนี้จะเป็นใบหน้านั่นเองนะฮะแถมเป็นมีหนวดด้วยอะไรราวๆประมาณนี้นะฮะแล้วแต่ละอย่างเนี่ยก็สามารถย้อมสีได้อ๋อ หมวกก็ย้อมสีได้อะไรประมาณนี้นะฮะแล้วถ้าเป็นเกมแนวนี้ผมว่า costume มันเข้ามาเรื่อยๆทุกคนมันอัปเดตมาเรื่อยๆตามแบบอีเวนต์ต่างๆตาม season นะเนอะก็ถือว่าน่าสนใจแล้วก็อันต่อมาจะเป็น deck อันนี้ก็คือ slot skill ต่างๆอุปกรณ์สวมใส่รวมทั้งสัตว์เลี้ยงของเราเนี่ยก็คือหน้าต่างที่เราใช้ในการเล่นเกมอะทุกคนแล้วถ้าเราไม่รู้จะกดอะไรเนี่ยมันสามารถมีติดตั้งอัตโนมัติได้ทุกคนก็คือมันจะเอาเซตของที่ดีที่สุด skill ที่ดีที่สุดสัตว์เลี้ยงที่ดีที่สุดเนี่ยมาติดตั้งให้เรานั่นเองนะฮะผมกดติดตั้งอัตโนมัติเลยแล้วกันปุ๊บ อะไรประมาณนี้นะฮะแล้วก็อันต่อมาจะเป็นฉายานั่นเองนะฮะโดยฉายาเกมนี้เนี่ยเมื่อเราปลดล็อกแล้วเนี่ยมันก็จะปลดล็อกพวก stat ต่างๆด้วยไม่ว่าจะเป็นเลือด defense attack พลังโจมตีต่างๆนั่นเองนะฮะนี่อันนี้ได้รับแล้วนี่นะปลดล็อกเลยนี่เห็นปะมันก็จะได้ฉายามาด้วยแล้วก็ปลดล็อก stat ด้วยนั่นเองนะฮะโอเคแล้วก็อันต่อมาครับผมจะเป็นพวกอุปกรณ์ต่างๆนั่นเองนะฮะเมื่อกี้มันก็คือหน้าต่างเดียวกันกับไอ้หน้า deck เมื่อกี้ทุกคนแต่หน้านี้จะละเอียดยิ่งขึ้นนะฮะเราสามารถแบบมากดดู item ต่างๆที่เรามีได้พวกกล่องต่างๆเนี่ยก็อย่าลืมมาเปิดด้วยทุกคนเพราะว่ามันเป็นอุปกรณ์ในการแบบตีบวกอัปเกรดอุปกรณ์อัปเกรดสัตว์เลี้ยงเราได้อันนี้น่าจะเป็นของที่เอาไว้ ขัดเกลาอุปกรณ์นะฮะ อู้ สุ่มด้วยเหรอเนี่ย โอ้โห1ดาวหมดเลยหรือว่ามันมีแค่1ดาววะนะมาเดี๋ยวมาดูอุปกรณ์กันดีกว่าทุกคนอุปกรณ์แต่ละชิ้นเนี่ยเราสามารถทำการอัปเกรดได้ทุกคนเกมนี้คือระบบค่อนข้างที่จะลึกพอสมควรเลยนะในด้านของอุปกรณ์เนี่ยสามารถอัพเลเวลได้ก็คือไอถุงเมื่อกี้ที่เราเปิดมาก็สามารถเอามาอัพเลเวลอุปกรณ์ได้นั่นเองนะฮะอะไรประมาณนี้แล้วก็อุปกรณ์ก็สามารถเลื่อนขั้นได้ด้วยทุกคนก็คือการอัพดาวอุปกรณ์นั่นเองนะฮะก็ต้องใช้ไอเทมประมาณนี้มันก็เขียนอยู่นะฮะอันนี้จะเป็น dungeon คล้ายๆ dungeon รายวันก็สามารถไปลงกันได้แล้วก็อันต่อมาจะเป็นการตีบวกครับผมตีบวกอุปกรณ์นั่นเองนะฮะโอกาสสำเร็จ 70% วัสดุที่ต้องใช้ก็คืออันนี้อะไรประมาณนี้มาเดี๋ยวลองตีเลยแล้วกัน 70% ยังไงสิ 70% นะ โอเค
โอเค
เอ้ยแม่งเอ้ยโอเคที่ไหนเล่าล้มเหลวนะฮะแม่งเอ้ยเนี่ยแหละทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ OhBIGz Channel นะฮะเมื่อคุณพยายามสู้ชีวิตนะแต่ชีวิตแม่งสู้กลับกูตลอดเลยช่วงเนี้ยโอเคดีนะว่าเป็นเซิร์ฟทดสอบทุกคนเดี๋ยวเซิร์ฟเปิดจริงเนี่ยขอดวงดีๆหน่อยละกันแล้วก็ต่อมาจะเป็นการถ่ายโอนอุปกรณ์นั่นเองนะฮะก็คือเวลาเราแบบเปลี่ยนจากอาวุธอันเนี้ยไปใช้อาวุธอันใหม่เนี่ยเราก็สามารถถ่ายโอนพวกความสามารถอุปกรณ์ต่างๆได้ตีบวกอะไรประมาณนี้แล้วก็อันต่อมาจะเป็นการปลุกพลังนั่นเองนะฮะโดยการปลุกพลังอุปกรณ์เนี่ยรู้สึกว่าจะต้องใช้ไอเทมชนิดเดียวกันชิ้นเดียวกันเนี่ยในการปลุกพลังนะมันก็จะมีสัญลักษณ์นี้ขึ้นมาในอุปกรณ์นั่นเองนะฮะแล้วก็อันต่อมาจะเป็น Emergent ก็คือระบบสัตว์เลี้ยงนั่นเองนะฮะนี่น้องมังกรที่อยู่ข้างๆเรานะฮะนี่เราก็สามารถติดตั้งได้ทุกคนสมมุติเราไม่อยากใช้ตัวนี้แล้วเราก็กดเอาน้องออกแล้วก็ใส่ตัวที่เราต้องการจะใช้ไปนี่ตรงนี้ละกันกดร่วมเดินทางใส่ไปในช่องนี้อะไรประมาณนี้นั่นเองนะฮะแต่ละตัวเนี่ยมันก็จะมีธาตุของมันอยู่ทุกคนธาตุไฟธาตุน้ำธาตุไม้ ธาตุแสงธาตุมืดมีธาตุแสงกับมืดด้วยนะแต่ละตัวเนี่ยมันก็จะมี skill มี stat ของมันอยู่มีระดับ rank จริงๆไอ้น้องตัวเมื่อกี้ระดับ4ดาวเลยนะทุกคนแล้วก็ในด้านการพัฒนา Imagen เนี่ยเราสามารถ up level ไอตัวสัตว์เลี้ยงของเราได้นั่นเองนะฮะแล้วก็วิวัฒนาการรู้สึกของวิวัฒนาการผมยังมีไม่พอทุกคนคือมันจะมี dungeon รายวันที่สามารถเอาไปฟาร์มของในการแบบพัฒนา Imagen ของเราได้นั่นเองนะฮะแต่ของหาโคตรยากเลยแล้วก็อันนี้จะเป็นเสริมพลังนั่นเองนะฮะเสริมพลังก็คือคล้ายๆการอัพ stat นะทุกคนก็คือเราต้องหาเยลลี่พวกนี้มาแล้วก็อย่างที่ผมบอกเลยก็คือสิ่งของอะไรก็ตามที่เราสงสัยว่าจะหาได้จากไหนเนี่ยนี่เกมนี้มีแหล่งที่มาบอกทุกอย่างเลยทุกคนเนี่ยหาได้จากที่ไหนบ้างแล้วก็ลองดูได้เลยนั่นเองนะฮะแล้วก็อันต่อมาครับผมจะเป็นการโอนถ่ายพลังของ Imagen นั่นเองนะฮะก็คือตัวไหนที่เราไม่ใช้แล้วเนี่ยเราก็สามารถโอนถ่ายพลังมายังตัวใหม่ที่เราต้องการจะเล่นได้คล้ายๆอาวุธอ่ะแล้วก็อันต่อมาคือการปลุกพลังปลุกพลังนี้ก็คือเหมือนอาวุธเลยทุกคนก็คือต้องใช้ Imagen เนี่ยตัวเดียวกันในการปลุกพลังนั่นเองนะอะไรประมาณนี้แล้วก็ในด้านของ Imagen หรือว่าตัวสัตว์เลี้ยงเนี่ยเราก็สามารถสุ่มกาชาได้ทุกคนได้จากการสุ่มกาชาได้จากการฟักไข่คือมันมีช่องทางในการได้ Imagen หลายช่องทางนะเกมนี้นะมาเดี๋ยวผมลองฟักไข่อันนี้คือฟอร์มฟักแล้วนี่นะทุกคนมาลุ้นกันลุ้นกันทุกคนหุย สีลุงด้วย โอ้โหดาวเดียวทุกคนแม่งเอ้ยหมาคอกี้ <laughs> ตัวอะไรวะเนี่ยเราสามารถฟักไข่ได้ทุกคนแล้วก็ไข่ที่เราต้องการจะฟักเนี่ยสามารถใช้เศษอธิษฐานได้แต่มันไม่ได้แปลว่ามันจะออกมาเหมือนคำอธิษฐานของเรานะทุกคนมันแค่มีโอกาสเฉยๆอ่ะกดไปแล้วกันทุกคนรู้ว่าจริงๆถ้าเราไม่ชอบเนี่ยเราก็สามารถ refresh ได้ทุกคนใช้เงิน 15,000 ไหนลอง refresh ดูแล้วกันโอ้โห refresh อีกที 30,000 ทุกคนโคตรแพงอีกที 50,000อ่ะสมมติผมต้องการ Imagen ธาตุน้ำเนี่ยเราก็กดใบอธิษฐานธาตุน้ำไปแล้วก็กดฟักเลย นี่อะไรประมาณนี้นะฮะ มันก็จะมีระยะเวลาในการฟักอยู่ 2 ชั่วโมง แล้วก็ไอ้ปล่อยนี่ก็คือปล่อย Imagen สู่ธรรมชาตินะทุกคนตัวไหนที่เราไม่ใช้เราก็สามารถเลือกได้ เนี่ยเวลาปล่อยเสร็จเราก็จะได้พวกของกลับคืนมานะฮะเราก็ลองดูแล้วกันว่าตัวไหนที่เราไม่ใช้เนี่ยเราก็เอามาปล่อยได้ แล้วก็ในด้านของป่า Imagen ทุกคน อันนี้คือคล้ายๆระบบบ้านป่ะถ้าเป็นเกมอื่นๆมันก็คือระบบบ้านนะเนอะสามารถเข้าไปหา Imagen ต่างๆ ของเราที่เรามีได้เดี๋ยวผมพาเข้าไปดูแล้วกันโอ้ยคลิปนี้ยาวแน่เลยว่ะทุกคนระบบเกมมันเยอะจัดอะ เดี๋ยวผมจะพยายามตัดให้มันกระชับที่สุดแล้วกันนะเอ้ยน้องทุกคนน้องวิ่งมาหาเราเต็มไปหมดเลย น้องเอาของขวัญมาให้นะฮะ คือเวลาเราปล่อยน้องๆไว้ในป่า Imagen เรื่อยๆนานๆเนี่ยน้องจะหา item มาให้เราได้ทุกคนเนี่ยลองกดดูนะฮะ ได้อะไรบ้างเนี่ย แล้วก็ในด้านข้างในเนี้ยก็คือเราสามารถมาสร้างอาณาจักรของเราได้เลยทุกคน สามารถมาสร้างสิ่งก่อสร้างต่างๆ ได้ แต่อันเนี้ยผมยังไม่มี เพราะว่ามันจะต้องใช้แต้มที่ได้จากการ PVP เนี่ยไปซื้อ building ต่างๆ มานั่นเองนะฮะ เนี่ยเราสามารถแบบซื้อสิ่งก่อสร้างต่างๆ ได้ สามารถเอาต้นไม้ต่างๆ มาลงได้ สามารถมีแปลงผักได้ทุกคน เกมนี้คือเราสามารถแบบเขาเรียกอะไรนะ life skill อ่ะ สามารถปลูกผักได้เก็บเกี่ยวได้นะฮะเสียดายผมยังแบบแต้ม PVP ไม่พอ โอเค ก็ราวๆประมาณนี้เลยนะสำหรับป่า Imagen ก็คือเข้ามายังพื้นที่ส่วนตัวของเรา แล้วก็อันต่อมาจะเป็นบันทึกนั่นเองนะฮะ ก็คือสิ่งต่างๆที่เราเจอมาภายในเกมอะทุกคนไม่ว่าจะเป็นคอลเลกชันสมุดภาพต่างๆนะฮะเนี่ยนี่ Imagen ทั้งหมดในเกมนี้ตอนนี้นะซิลดาโก อู้สามารถอัพดาวได้ด้วยทุกคน แล้วก็อย่างที่บอกมันมีธาตุแสงกับธาตุมืดด้วยทุกคน ไอตัวนี้เป็นธาตุแสง ไอตัวนี้เป็นธาตุมืด โอ้น้องตัวสีม่วงนะ อะไรประมาณนี้เลย ผลงานต่างๆ อันนี้น่าจะเป็น achievement ใช่ไหม สามารถกดรับรางวัลได้ อ๋อ อันนี้ไงที่เราเอาไว้พัฒนาสัตว์ขี่ใช่ไหมไอเนี้ยไม้ขนนก แล้วก็ master เนี่ยไอระบบ master เนี่ยผมว่าคล้ายๆระบบฝากสมุดป่ะทุกคน เวลาเราได้อาวุธอะไรมา หรือว่าเราได้ Imagen อะไรมาเนี่ยเราก็สามารถมาดูได้ พอเราปลดล็อกแล้วเนี่ยมันก็จะบวก stat เข้าไปด้วย อย่างผมได้ Imagen เมื่อกี้ที่ผมแบบฟักไข่ได้น้องปลากระเบนใช่ป่ะ ผมก็สามารถมาปลดล็อกในสมุดได้ปุ๊บ นี่นะครับผมได้เลือด 42 บวกขึ้นมา นั่นเอง ใครที่แบบเป็นสายสำรวจ สาย craft สายสะสมต่างๆเนี่ย น่าจะชอบนะ มีจุดชมวิว อ๋อ แล้วก็จุดชมวิว เวลาเราเล่นไปเนี่ย ใน map แม้ว่าเราจะสามารถกด auto quest ได้ก็ตาม หรือว่าสามารถกด auto ตีมอนได้ก็ตามใช่ปะแต่ว่าถ้าเราดูจอไปด้วยเนี่ย เราสามารถกดเปิดหีบได้ สามารถกดแบบเนี่ยชมจุดชมวิวได้ทุกคน นี่อะไรประมาณนี้เลยนะฮะ มันก็จะแบบมี cutscene สวยๆแล้วเกมนี้ cutscene แบบเนื้อเรื่องดีๆ เจ๋งๆ มีเยอะมาก เดี๋ยวผมตัดภาพมาให้ดูแล้วกัน
There's another world out there. It's a beautiful place where endless adventures await. Join your friends on an adventure to grow strong together and get your heart racing in this exciting fantasy world.
แล้วก็ในการพัฒนาเนี่ยตอนนี้มันจะมีกลุ่มดาวทุกคน กลุ่มดาวเนี่ยผมว่าน่าจะเป็นคล้ายๆ passive ของตัวละครหรือเปล่าใช่ไหมใครเคยเล่นเกมอื่นมาน่าจะคุ้นๆนะ ก็คือเราสามารถปลดไปได้เรื่อยๆตามกลุ่มดาวนะฮะค่อยๆปลดไปทีละช่อง อันนี้คือเราต้องเลือกสายที่เราต้องการจะเล่นนะทุกคน โดยเท่าที่ผมดูเนี่ยไอ้สามอันนี้ก็คือตามธาตุที่เราต้องการจะเล่น แล้วบอกได้เลยว่าจริงๆมันยังไม่ได้มีแค่นี้นะทุกคน เพราะว่าลองดูรอบๆดิ เห็นปะโอ้โห โคตรเยอะทุกคน แล้วไหนเกมนี้มันยังมีธาตุแสงกับธาตุมืดอีกอะแล้วก็อันต่อมาจะเป็นทางฝั่งด้านขวานะ community เริ่มจากข้อมูลเนี่ยไอเขต Kingdom เนี่ย Kingdom จริงๆมันก็คือกิลด์ทุกคน บางเกมเรียกกิลด์บางเกมเรียก clan อะไรประมาณนี้นะฮะ ก็สามารถสร้างกิลด์ได้ สร้างอาณาจักรของเราได้ สามารถรับสมาชิกเข้ามาได้นั่นเองนะฮะ แต่นี้มันเป็นเซิร์ฟทดสอบอะมันมีผมแค่คนเดียว แล้วก็อันต่อมาจะเป็นระบบ mission mission ก็คือภารกิจประจำวันนะฮะ ภารกิจประจำวัน ภารกิจประจำสัปดาห์ ยังไงก็ตอนเซิร์ฟเปิดจริงเนี่ยก็อย่าลืมมาทำกันด้วยแล้วกันนะฮะ แล้วก็อันต่อไปจะเป็นตำราฝึกฝนนั่นเองนะฮะ ตำราฝึกฝนเนี่ยจริงๆถ้าเป็นเกมอื่นเนี่ยก็คือ achievement นั่นเองนะฮะ ก็คือพวกการตีบวกครั้งแรก up level Imagen ครั้งแรกอะไรประมาณนี้เราก็สามารถมาปลดล็อกได้ แล้วก็อันต่อมาจะเป็นท้าทายนั่นเองนะฮะ อย่างที่บอกนะเกมนี้เยอะมากทุกคน ไอ้ระบบท้าทายอันแรกเนี่ยจะเป็น dungeon คล้ายๆ dungeon ประจำวันเนี่ยทุกคน ไอ้อันแรกเนี่ยคือเอาไว้ฟาร์มอุปกรณ์ต่างๆของ Imagen ทุกคนก็คือสัตว์เลี้ยงของเรานะฮะ วัตถุดิบอุปกรณ์ในการพัฒนาสัตว์เลี้ยงของเรานั่นเองนะฮะก็คือจะรวมอยู่ตรงนี้หมดเลย โดยจะสามารถลงได้จำกัดรอบต่อวัน พอเราเข้าไปเนี่ยก็คือเราต้องไปปกป้องไอ้ไข่อันเนี้ย ส่วนอันต่อมา วิหารอัคคีวิหารอัคคีเนี่ยก็คือจะเป็นด่านที่เอาไว้ฟาร์มของในการอัปเกรดอุปกรณ์ของเรานั่นเองนะฮะในการตีบวกในการขัดเกลาอุปกรณ์อะไรประมาณนี้อันนี้ก็จะเป็น dungeon ในการแบบผ่านด่านทั่วไปก็ราวๆประมาณนี้ครับผมสำหรับ dungeon ประจำวันเนอะยังไงก็ตอนเซิร์ฟเปิดเนี่ยอย่าลืมมาลงกันด้วยใช้โควต้าของเราให้คุ้มนะฮะอันต่อมาจะเป็น Chaos Field นะฮะอันเนี้ยคือ dungeon ที่เราเอาไว้ปล่อย bot ฟาร์มทุกคนเวลาเราแบบไม่อยู่หน้าจอหรือว่าจะออกไปไหนเนี่ยเราก็มาปล่อยฟาร์มไว้ในนี้ได้เนี่ยทุกคนมันจะมี item บอกอยู่เนี่ยหนังสือ skill ที่ผมบอกทุกคนจำได้ปะเวลาเราจะปลดล็อก skill อะไรเนี่ยเราก็ต้องใช้ตำราเวทพวกนี้ซึ่งมันหาได้จากในไอ Chaos Field เนี่ยแหละค่าพลังที่แนะนำก็คือ 86,000 พลังต่อสู้เราปัจจุบันก็คือ100,000นะฮะมาเดี๋ยวลองพาเข้าไปดูแล้วกันแล้วก็ถ้าเราอยากจะไปฟาร์ม monster ตัวไหนอะไรยังไงเนี่ยเราสามารถกดเลือกได้เลยทุกคนกดมาที่ map นะฮะแล้วก็ไปตรง monster เนี่ยเราอยากได้ monster ตัวไหนก็สามารถกดคลิกดูได้ด้วยนะว่าแต่ละตัวเนี่ยมัน drop อะไรบ้างอะไรประมาณนี้เลยนะฮะพอเราเลือก monster ที่เราต้องการจะฟาร์มได้แล้วเนี่ยเราก็กดให้ตัวละครเราเดินไปได้เลยนะฮะอะไรประมาณนี้คือเกมนี้ไม่ยากทุกคนระบบเยอะก็จริงนะแต่ว่ามันทำมาค่อนข้างที่จะแบบเข้าใจง่ายเลยแหละก็คือพอเราไม่อยู่เราก็เอามาปล่อย bot ค้างไว้ในนี้ทุกคนแล้วก็เกมนี้สามารถปล่อย bot แบบเราไม่ต้อง on เกมก็ได้นะทุกคนก็คือเราปิดเกมอะแต่ว่าตัวละครของเรายังฟาร์มอยู่ก็คือกดตรงนี้เลยปุ๊บแล้วทุกคนจะเห็นสัญลักษณ์ที่คล้ายๆปลั๊กตรงนี้ใช่ไหมรู้สึกว่ามันจะได้วันละ4ชั่วโมงใช่ไหมอะไรประมาณนี้นะฮะในการแบบฟาร์มแบบออฟไลน์นั่นเองนะฮะก็เตรียมยาเตรียมพื้นที่ว่างในกระเป๋าให้พร้อมแล้วกันแล้วก็ปล่อยโหมด AI ได้เลยส่วนอันต่อมาจะเป็นวงกตห้วงฝันอันนี้คล้ายๆไต่หอทุกคนก็คือค่อยๆฟาร์มค่อยๆไต่ไปเรื่อยๆของรางวัลก็จะค่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆค่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆนั่นเองนะฮะเนี่ยโอ้โหด่านโคตรเยอะทุกคนแล้วก็อันต่อมาจะเป็น field boss นั่นเองนะฮะสำหรับไอ้ field boss เนี่ยก็คือคล้ายๆ world boss อะทุกคนที่แบบทุกคนจะต้องช่วยกันตี ซึ่งบอกได้เลยว่าโคตรโหดทุกคนโหดแบบโคตรโหดอะแล้วของที่ drop เนี่ยคือดีด้วยนะเนี่ยมันก็จะมีบอสของแต่ละ field นั่นเองนะฮะ โอ้โหตัวนี้ค่าพลังต่อสู้ที่แนะนำ 260,000 แล้วก็อันสุดท้ายก็ผมจะเป็นพวกร้านค้าต่างๆเมื่อกี้ที่ผมเปิดให้ดูนะฮะก็จะมีพวกแบบยา buff ยาปั๊มต่างๆให้เราซื้อก็สามารถเข้าได้ทุกที่เลยนะไม่จำเป็นต้องกลับเมืองมาซื้อนะฮะอันนี้ก็ถือว่าดีนะจะได้ไม่ต้องแบบเที่ยวไปเที่ยวมานะฮะส่วนอันนี้จะเป็นกาชาทุกคนเดี๋ยวเราค่อยมาสุ่มตอนท้ายคลิปแล้วกันแล้วก็ที่ผมบอกว่าเกมนี้เนี่ยเราสามารถแบบตั้งร้านสามารถ trade ได้เนี่ยเดี๋ยวผมพาไปดูมันจะมีโซนที่เราสามารถแบบตั้งร้านได้อยู่ทุกคนก็คือโซนนี้ของเมืองนั่นเองนะฮะนี่มันคือโซนประมาณตรงนี้เลยของเมืองนั่นเองเดี๋ยวพอตอนเซิร์ฟเปิดจริงเนี่ยผมว่าเดี๋ยวตรงเนี้ยร้านค้าแผงลอยเนี่ยคือแบบเต็มไปหมดอะทุกคนเนี่ยถ้าเราเข้ามาในโซนนี้เราสามารถกดตั้งได้ปุ๊บ นี่แต่ว่าที่ผมบอกว่าเกมนี้สามารถ trade ได้เนี่ยไม่ใช่สามารถ trade ได้ทุกอย่างภายในเกมนะทุกคนเราสามารถ trade ได้เฉพาะของที่เราเห็นตอนที่เราจะตั้งร้านได้เท่านั้นนะแล้วเวลาเรา trade เนี่ยไม่ใช่ว่าเราจะได้เป็นเงินนะทุกคนของที่เรา trade เนี่ยก็คือตามคำว่า trade เลยแลกเปลี่ยนสิ่งที่คล้ายๆกันอย่างถ้าเรากดแลกเปลี่ยนมะเขือเทศใช่ปะมะเขือเทศก็จะสามารถเอาไปแลกเปลี่ยนกับพวกข้าวโพดแอปเปิลได้หรือว่าถ้าเป็นของตีบวกอุปกรณ์เนี่ยมันก็จะเอาไป trade กับพวกของตีบวกอุปกรณ์ด้วยกันอะไรประมาณนี้คือมันไม่ได้ขายแบบเป็นเงินตรงๆหรือว่าสามารถเอาไป trade กับของแบบข้ามชนิดกันได้ อะไรประมาณนี้นะฮะก็ประมาณนี้เลยนะฮะสำหรับการตั้งร้านเนอะแล้วเราก็สามารถตั้งร้านแบบออฟไลน์ได้ด้วยนะทุกคนนี่ติ๊กคำว่าไม่อยู่พอเราติ๊กไม่อยู่เนี่ยมันก็จะนับถอยหลังเลยแล้วเกมมันก็จะปิดไปรู้สึกว่ามันจะออฟไลน์ได้ประมาณ6ชั่วโมงป่ะใช่ไหมโอเคครับผมคร่าวๆสำหรับเกม Ni no Kuni Cross Worlds เนี่ยก็ราวๆประมาณนี้นั่นเองนะฮะทุกคนเฮ้ยเดี๋ยวก่อนทุกคนผมลืมสุ่มกาชาเลยนี่หว่าแม่จะปิดคลิปซะแล้วไหนดูซินี่ทุกคนระบบสุ่มกาชาเกมนี้นะฮะจะมีสุ่มทั้งหมด3แบบก็คือสุ่มอุปกรณ์อาวุธเครื่องสวมใส่ต่างๆสุ่ม Imagine แล้วก็สุดท้ายก็เป็นสุ่ม costume นั่นเองนะฮะเดี๋ยววันนี้เราก็จะมาสุ่ม3โหมดเลยละกันมาเดี๋ยวเราสุ่มอุปกรณ์ก่อนทุกคนสามารถสุ่มโดยการใช้ตั๋วก็ได้หรือว่าใช้เพชรก็ได้มาผมสุ่มเลยละกันนะไปลุยครับผม ไหนดูซิ สังเกตทุกคนถ้าได้ของดีมันจะมีแบบแอนิเมชันอะไรแปลกๆปะ อันนี้เป็นหีบไม้สีฟ้า โหแอนิเมชันยาวเหมือนกันนะเนี่ย อันนี้น่าจะของธรรมดาวะทุกคนใช่ไหม โอ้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 แสงสีฟ้า อ่าฮะชุด3ดาวเหรออ่ะกดสุ่มอีกครั้งเลยแล้วกัน นี่เราสามารถกดข้ามได้ด้วยใช่ไหมทุกคน โอ้โหกล่องสีฟ้าอีกแล้วอะ น่าจะเป็นของระดับเดิมนะผมกดข้ามเลยแล้วกัน อยากเห็นนะถ้ามันเป็นของ4ดาวทุกคนมันต้องเป็นแบบกล่องพิเศษแน่เลยเนาะน่าจะต้องแบบเป็นกล่องสีทองอะไรอย่างเงี้ยเนาะ เอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อยลุง โอ้โหกล่องฟ้าอีกแล้วอะไอ้เปรตเอ้ย โอเคอันนี้ของ2ดาวด้วยทุกคนกล่องสีเทานะฮะมาตัวสุดท้ายขอดีๆหน่อย ขอแจ่มๆหน่อยลุง กล่องสีทองผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะกล่องสีดาวเนี่ยมันจะเป็นกล่องสีอะไรอ่ะกดข้ามเลยแล้วกัน อันนี้น่าจะเป็น3ดาวนะฮะ โอเคเราลาประมาณนี้แล้วกันนะฮะแล้วก็ไอ Imagine เนี่ยผมไม่มีตั๋วว่ะทุกคนน่าจะต้องใช้เพชรสุ่มเดี๋ยวสุ่ม costume ก่อนแล้วกัน costume เรามี5ตั๋วจัดไป น้องนกนะฮะ ยังไงสิ โอ้แอนิเมชันสวยงามนะฮะ สี ม่วงน่าจะเป็นของ rare สุดปะ ใช่ไหม ไหนโอ้โหสีฟ้ารู้เรื่องบอกเลยรู้เรื่องนะฮะอันนี้เป็นวัตถุดิบทุกคนรู้สึกว่าอันนี้จะเอาไว้ craft ยาย้อมด้วยเอาใหม่สิขอตัวดีๆน้องนกน้องนก น้องนกโอ้โหไอ้นกไม่รักดีไม่เงยไอ้นกชั่วอันนี้น่าจะเอาไว้ craft costume ป่ะมันมีโอกาสที่จะได้ costume สำเร็จรูปเลยนะผมว่า กดข้ามเลยแล้วกัน ดีนะวันนี้เซิร์ฟทดสอบทุกคนโอเค กดข้ามเลยแล้วกัน เอาอันดีๆสักอันดิให้คนดูได้เห็นหน่อยเวลาสุ่มของ rare ได้เนี่ยมันเป็นยังไงทุกคนไม่เกลือมีแต่ของเกลือไม่มีตัวอย่างแบบของ rare ให้ดูเลยเหรอ เฮ้ยนกตัวนี้มันมีเรืองแสงป่ะทุกคนแปลกๆป่ะ หรือว่ามันเรืองแสงทุกรอบป่ะ โอ้โห
นกตัวนี้มันมีเรืองแสงป่ะทุกคนแปลกๆป่ะ
น่าจะเรืองแสงทุกรอบแล้วล่ะคิดไปเองนะฮะโอเคแล้วก็สุ่มสัตว์เลี้ยงเนี่ยเดี๋ยวผมสุ่มทีแบบ10รอบเลยแล้วกันนะผมว่าเราน่าจะได้เห็นเอฟเฟกต์แอนิเมชันในการสุ่มได้ของ rare นะเพราะว่ารอบนี้เราสุ่มแบบ10ครั้งเลยมาทุกคน3 2 1ไปครับผมขอดีๆ ขอดีๆปิโกโลยังไงสิ เป็นผีเสื้อนะฮะ สารพัดของกุ๊กกิ๊ก ยังไงสิน้ำเดือด น้ำสีทอง มีสีทองด้วยทุกคนของดีปะ หุยไข่สีทอง2อันไหนค่อยๆค่อยๆอัน ค่อยๆฟักทีละอันสิ โอ้กระเบนอีกแล้วทุกคนไอ้พวกนี้น่าจะเป็นแบบตัว2ดาว1ดาวใช่ไหม กระเบน2ตัวไม่เงย ไอ้ไข่สีทองเนี่ยผมว่าน่าจะเป็นตัว4ดาวมั้งน่าจะนะ3 2 1ฟองแรกไป ปลาวานแล้วก็อีกฟองนึง เอ้ยไอตัวนี้3ดาวนี่ไข่สีทองคือ3ดาวสีทองนี่ยังไม่แรงเหรอแสดงว่ามันมีมากกว่า3ดาวจริงๆมันมี4ดาวด้วยทุกคน4ดาวคือระดับหายากนะค่อนข้างที่จะเค็มระดับหนึ่งเลยนะสิ่งที่เราได้มาเนี่ยแต่ไม่เป็นไรอันนี้มันคือเซิร์ฟทดสอบทุกคนเดี๋ยวตอนเซิร์ฟเปิดจริงเนี่ยเดี๋ยวเรามาเจอกันโอเคครับผมก็ราวๆประมาณนี้เลยนะผมสำหรับเกม Ni no Kuni Cross Worlds นั่นเองนะฮะยังไงก็ฝากไว้ด้วยละกันแล้วก็ย้ำอีกรอบอย่าลืมไปลงทะเบียนด้วยละกันนะสำหรับใครที่ผ่านมาดูคลิปนี้เนี่ยก่อนที่เซิร์ฟมันจะเปิดเนี่ยจะได้รับแบบพวก costume สวยๆได้หมวกดีๆมาใส่ตอนเซิร์ฟเปิดเนอะก็เดี๋ยวตอนเซิร์ฟเปิดเนี่ยเดี๋ยวเรามาเล่นกันยาวๆทุกคนบอกได้เลยว่าเกมนี้ผมไม่พลาดแน่นอนนะฮะก็ฝากไว้ด้วยถ้าใครเข้ามาดูคลิปนี้เนี่ยแล้วชอบเนี่ยยังไงก็ฝากกดถูกใจครับผมแล้วก็ Subscribe Channel ของ ohbigz กันไว้ด้วยแล้วกันนะผมแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนเวลามีลงคลิปรีวิวเกมแบบนี้หรือว่าสุ่มกาชาเดือดๆกันอีกเนี่ยก็อย่าลืมกดกระดิ่งกันไว้ด้วยแล้วกันนะสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลากันไปก่อนยังไงก็ขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับไปแล้วผมบ๊ายบาย peace วู้